หินเพลิงล่องแก่ง นาดีแหล่งอุทยาน ป่าลานทะเลหมอก นาดีเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรี ถือว่าเป็นประตูสู่ภาคตะวันออกจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดี ตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอนาดี เลขที่ สองเจ็ดสาม หมู่ สาม ตำบลนาดี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่ให้บริการประชาชน หก ตำบล หกสิบสาม หมู่บ้าน จำนวนประชากร ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบ คน โดยมีนายอดิศักดิ์ ปัญญา นายอำเภอนาดี เป็นนายทะเบียนอำเภอ ประกอบด้วย นายสรวิทย์ เดชสมเจริญ ปลัดอำเภอ หัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตร นางสุภาพร ภูขาว เจ้าหน้าที่ปกครอง เป็นผู้ช่วยนายทะเบียนอำเภอ และบุคลากรอีก สาม คน สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดี มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการ เพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง โดยสามารถเข้าถึงสถานที่ด้วยรถโดยสารสาธารณะ สายบขส.กบินทร์บุรี บ้านโคก นาดี สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดี ได้จัดให้มีบริการน้ำดื่ม บริการกาแฟฟรี บริการฟรี ไวไฟ บริการวัดความดัน การชาร์จแบตสมาร์ทโฟน มุมพักผ่อน และจุดค้นคว้าข้อมูล ทั้งยังได้ดำเนินการลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยกำหนดจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ จุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์และสบู่เหลว Social Distancing เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล การจำกัดจำนวนผู้รับบริการ การให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และการอัปเดตสถานะข้อมูลข่าวสารและมาตรการต่างๆของภาครัฐ ผ่านป้ายประชาสัมพันธ์ สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดี มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดี ได้ดำเนินการจัดทำป้ายชื่อเจ้าหน้าที่ กำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อไว้อย่างชัดเจน โดยมีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการ รวมทั้งได้จัดทำหนังสือประชาสัมพันธ์ การทำบัตรให้แก่เด็กอายุ เจ็ด ปี บริบูรณ์ ที่มาขอมีบัตรประจำตัวประชาชน ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีการสร้างสิ่งจูงใจให้แก่บุคลากรปฏิบัติงาน ได้มอบของขวัญวันเกิดแก่เจ้าหน้าที่เป็นประจำทุกปี รวมทั้งส่งบุคลากรเข้ารับรางวัลผู้ช่วยนายทะเบียนดีเด่น สำนักทะเบียนอำเภอนาดีได้นำผลสำรวจมาวิเคราะห์และปรับปรุงงานบริการเป็นประจำ ทั้งนี้ได้มีกล่องรับเรื่องร้องเรียน งานทะเบียนและบัตร โดยมีศูนย์ดำรงธรรมอำเภอในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดีได้จัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน โดยมีการประชุมคณะอนุกรรมการระดับอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ มีการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ และระบบการติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน โดยสำนักงานทะเบียนอำเภอนาดีได้มีการประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคแนวทางในการปฏิบัติงานอยู่เป็นประจำทุกเดือน โดยสำนักงานทะเบียนกลางได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลในการให้บริการไว้ในฐานข้อมูล ซึ่งสามารถนำมาวิเคราะห์ฐานข้อมูลสอดคล้องกับความต้องการการใช้งานได้ โดยสำนักงานทะเบียนอำเภอนาดี มีการใช้บัตรสมาร์ทการ์ดในการล็อกอินและเข้าระบบใช้งานโดยรหัสผ่าน สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดีได้ดำเนินงานโดยสามารถรองรับระบบการจองคิวออนไลน์ในการรับบริการต่างๆได้ ยี่สิบห้า ระบบงาน ทั้งยังมีการขับเคลื่อนการให้บริการด้วยนวัตกรรมประตูเลื่อนอัตโนมัติ ระบบบัตรคิว ระบบการจองคิวออนไลน์ ระบบการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ดี โดปา ระบบการเชื่อมโยงข้อมูล ระบบการยืนยันตัวบุคคล และเชื่อมโยงเอกสาร Linkage Center ซึ่งมีการสร้างความเข้าใจและสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการผ่านช่องทางดังนี้ Facebook Fanpage ที่ว่าการอำเภอนาดี แฟนเพจ สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดี แอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มฝ่ายปกครองอำเภอนาดี เป็นต้น สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดีได้มีการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศที่โดดเด่น โดยมีการจัดให้จดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์เป็นประจำมาอย่างต่อเนื่องกว่า สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคู่รักมาจดทะเบียนจำนวน สามสิบสี่ คู่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคู่รักมาจดทะเบียนจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คู่ ซึ่งเป็นการจดทะเบียนแบบเรียลไทม์ที่มากที่สุด สำนักทะเบียนอำเภอนาดีได้เน้นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวรอบสำนักงานทะเบียนเพื่อให้ประชาชนผู้รับบริการได้มีที่พักผ่อนขณะรอรับบริการ ซึ่งมีพื้นที่จอดรถรองรับผู้รับบริการมากกว่า หนึ่งร้อย คัน สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดียังได้ประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาบริการรับชำระค่าไฟฟ้าทุกวันพฤหัสเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอีกด้วย และที่สำคัญสำนักทะเบียนอำเภอนาดี โดยในอำเภอนาดีได้ออกหน่วยให้บริการทำบัตรเคลื่อนที่ให้แก่ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุด้วยตนเอง เพื่อให้สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการรับสิทธิ์แลกสวัสดิการจากภาครัฐได้ เพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชน สำนักงานทะเบียนอำเภอนาดี จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการร่วม เพื่อลดระยะเวลาของประชาชนในการมาติดต่อราชการ โดยไม่ต้องเดินทางไปติดต่อส่วนราชการหลายแห่ง เพื่อการดำเนินการในเรื่องเดียวกัน และประชาชนสามารถติดต่อสอบถามงานที่เกี่ยวข้องณที่แห่งเดียวได้ในทุกเรื่อง ดังนั้นสำนักงานอำเภอนาดีจึงได้คำนึงถึงความต้องการ การอำนวยความสะดวกและความพึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการเป็นสำคัญ
ผมนายอดิศักดิ์ปัญญา นายอำเภอนาดี ในฐานะนายทะเบียนอำเภอนาดี ขอให้การสนับสนุน GECC Government Easy Contact Center เพื่อเป็นการบริการพี่น้องประชาชนด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อให้พี่น้องมีความสะดวกในการใช้บริการสำนักทะเบียนครับ
เพื่อตอบสนองนโยบาย ศูนย์ราชการสะดวกอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนต่อการให้บริการจากหน่วยงานของภาครัฐ ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
โอ้ ดังครอบครัวเดียวกัน เธอนั้นทำให้ฉันสะดวก